ก็ทั่วไปครับพักผ่อนที่เพียงพอทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับถ้ามีโรคประจำตัวหรือกินยาอะไรอยู่เป็นประจำก็ให้แจ้งหมอล่วงหน้าครับเพราะยาบางตัวมันต้องหยุดนะครับเช่นยาโรคประจำตัวบางตัวหรือยาพวกวิตามินบางตัวมันทำให้เลือดหยุดช้านะครับเราต้องหยุดก่อนตั้งแต่ห้าวันถึงสองอาทิตย์นะครับอยู่ที่ว่ากินยาตัวไหนนะครับเพื่อไม่ให้ตอนผ่าตัดมีเลือดออกเยอะมีช้ำเยอะนะครับนะฮะส่วนการดูแลหลังผ่าก็นอนหัวสูงประคบเย็นนะครับทานยาที่หมอสั่งให้นะครับแล้วมียาป้ายด้วยนะครับแล้วก็ดูแลตัวเองอย่างอื่นปกตินะครับทานอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็หลีกเลี่ยงของแสลงต่างๆนะครับของหมักของดองของสดของดิบอาหารทะเลที่มันมีโอกาสแพ้และทำให้มีโอกาสติดเชื้อง่ายนะครับเราก็ต้องหลีกเลี่ยงนะครับก็มาตามนัดที่หมอนัดครับฝากติดตามเพจของเราด้วยนะครับใครมีคอมเมนต์หรือสอบถามอะไรเขียนไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะครับสวัสดีครับ